สาธุสาธุครับ
น้ำนะครับแบ่งออกดื่มไม่เป็น เหลือตั้งไว้ที่เดิมนะครับ
สาธุสาธุ
เชิญกันไหมครับเชิญกันไหม
น้ำมนต์ได้ค่ะที่เหลือตั้งไว้เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บ
ครับขณะนี้นะครับ พี่น้องนะครับ ญาติธรรมเยอะมากนะครับ จับน้ำก่อนครับจับน้ำก่อน จับไปก่อนจับไปก่อน
ยกน้ำขึ้นค่ะ
แม่เก็บเงินไว้ก่อนแม่
สาธุสาธุครับ
อย่าถือตังออกมานะคะ เอาตังเก็บไว้ค่ะแต่เป็นน้ำมนต์ได้ค่ะที่เหลือตั้งไว้เจ้าหน้าที่มาเก็บ
จับน้ำไว้ก่อนนะครับสาธุสาธุครับ
ยกเข้าไปแพ็คเลยนะยกเข้าไปไม่ดื่มเป็นไข่สิริมงคลเลย
จับไว้ครับจับไว้นะครับหลวงตาให้เคาะไว้มากนะครับสาธุสาธุครับ